GG LIVE ประกาศปลดเบลล์ ขอบสนามพ้นจากตำแหน่ง วันที่ 14 พฤษภาคม คณะกรรมการผู้บริหารแอปพลิเคชัน GG LIVE ได้ประกาศแจ้งปลดเบลล์ ขอบสนามพ้นแบรนด์แอมบาสเดอร์โดยระบุว่าแอปพลิเคชัน GG LIVE ในนามบริษัท What About Wonderful App จำกัด ขออนุญาตแจ้งต่อสาวก GG LIVE ที่เคารพว่านายเบลล์ ขอบสนาม และขอบสนามได้พ้นจากตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์และ Official Partner ของ GG LIVE ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนื่องจากนายเบลล์ ขอบสนาม ได้ประพฤติผิดไปจากสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้กับทาง GG LIVE จึงใคร่ขอเรียนให้สาวก GG LIVE ที่เคารพทุกท่านได้ทราบว่า นายเบลล์ ขอบสนาม ได้มีการแอบอ้างหรือหาผลประโยชน์ โดยใช้ชื่อเสียงจาก GG LIVE และทาง GG LIVE ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำดังกล่าวสำหรับแอปพลิเคชัน GG LIVE ยังคงดำเนินการต่อทางบริษัทขอขอบคุณสาวก GG LIVE ทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจและสนับสนุนมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ